เจริญพร ท่านสาธุชนทุกท่าน และผู้สดับรับฟัง ที่จะฟังธรรมะเป็นอันดับสืบต่อไป ก็ลองมาฟังกันดูนะ เรื่องเพื่อนแท้แม้ชีวิตก็แลกได้ ผู้ใดเป็นมิตรสหายในยามเกิดเรื่อง ที่ต้องการความช่วยเหลือ ผู้ที่ช่วยเหลือนั้นนับว่าเป็นเพื่อนแท้สรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนมีพื้นฐานของชีวิตมนุษย์เหมือนกัน เพราะต่างก็เป็นเพื่อนร่วมทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตายด้วยกันทั้งสิ้น ตั้งแต่วันแรกเกิด จนกระทั่งถึงวันลับตาลาโลก ทุกชีวิตล้วนมีความทุกข์เป็นพื้นฐาน เช่นเดียวกับโลกที่มีความมืดเป็นพื้นฐาน แต่ที่เราเห็นแสงสว่างก็เพราะมีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ หรือดวงไฟ จึงทำให้โลกเราสว่างได้ เมื่อเราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต ว่าชีวิตเป็นทุกข์แล้ว เราจะได้เกิดความเบื่อหน่ายในทุกข์ทั้งหลาย และรีบขวนขวายหาทางหลุดพ้นจากทุกข์ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของผู้ที่ปรารถนาความหลุดพ้นเพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรื่องการคบมิตรไว้ว่า โยจะอัตเถสุ ชาเตสุ สหายโย โหติโสสขา ผู้ใดเป็นมิตรสหายในยามเกิดเรื่อง ที่ต้องการความช่วยเหลือ ผู้ที่ช่วยเหลือนั้นนับว่าเป็นเพื่อนแท้สัพพิเรวะสมาเสถะ สัพพิกุเพทะสันทวัง พึงคบหาสมาคมกับคนดีไว้ พึงทำความสนิทคุ้นเคยกับคนดีเท่านั้น ทุกโขพาเลหิสังฆโม การคบกับคนพาลนำแต่ความทุกข์มาให้ มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายจะเข้ากันได้โดยธาตุ คือจะคบหาสมาคมกันเพราะมีจริตอัธยาศัยตรงกัน มีรสนิยมเดียวกัน รวมทั้งมีคุณธรรม ความบริสุทธิ์ใกล้เคียงกัน เช่น ถ้าเราเป็นผู้รักในการฝึกตัว เมื่อเราไปพบกับนักปราชญ์ราชบัณฑิต ก็ทำให้เราอยากจะคบหาด้วย เมื่อคบกันไปนานๆ มิตรภาพนับวันจะเบ่งบานมั่นคงและยั่งยืน เป็นการคบกันโดยไม่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง มีแต่เรื่องคุณประโยชน์อย่างเดียว ที่เกิดจากใจบริสุทธิ์ มีความเคารพรัก ศรัทธา และปรารถนาดีต่อกัน ส่วนการคบกับคนพาลจะมีแต่โทษ เพราะจะทำให้เราพลอยติดนิสัยที่ไม่ดีไปด้วย ชอบคิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่วอยู่เป็นมิตร และที่คบกันก็มักเป็นเพราะมีผลประโยชน์เป็นส่วนใหญ่ เราจะสังเกตได้ว่า ใครเป็นมิตรแท้หรือมิตรเทียม ก็รู้ได้ในคราวที่ตกทุกข์ได้ยาก ถ้าเป็นมิตรแท้ก็จะช่วยเหลือ เพราะมิตรแท้แม้ชีวิตก็สละให้กันได้ เพื่อให้เพื่อนมีชีวิตรอดปลอดภัย และเป็นคนดีของสังคมต่อไป ดังนั้นความเป็นมิตรแท้จึงไม่มีในหมู่คนพาล แต่เราจะหามิตรแท้ได้เฉพาะในหมู่บัณฑิตเท่านั้น ท่านพระอานนท์เถระนับเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดี ที่คบหาสมาคมกับใครแล้ว ผู้นั้นก็จะได้รับการช่วยเหลือจากท่านเป็นอย่างดี ท่านสนิทสนมคุ้นเคยกับพระบรมโพธิสัตว์มาข้ามภพข้ามชาติ เป็นผู้เสียสละให้ได้แม้กระทั่งชีวิต ในสมัยที่กำลังสร้างบารมีกันอยู่ ท่านได้ช่วยเหลือพระโพธิสัตว์หลายภพหลายชาติ มาในชาตินี้ท่านยังได้สละชีวิตของตัวเอง ยืนบังพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อไม่ให้ช้างตกมันประทุษร้ายพระพุทธองค์ได้ พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญและตรัสเล่าเรื่องในอดีต ที่พระอานนท์ได้เคยช่วยเหลือพระองค์ว่า ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกชาวนา มีความขยันขันแข็งมาก ส่วนพระอานนท์ได้เกิดเป็นปูทอง วันหนึ่งท่านเดินไปในท้องนาตามปกติ เห็นปูทองอาศัยอยู่ในหนองน้ำ ในขณะที่ท่านกำลังล้างหน้า ปูก็ได้ไต่เข้ามาใกล้ท่าน ท่านเกิดความเห็นดู จึงจับปูยกขึ้นมานอนในผ้าห่ม แล้วไปทำงานต่อ ก่อนจะกลับบ้านก็นำปูไปปล่อยไว้ในหนองน้ำตามเดิม ท่านทำอย่างนี้เรื่อยมาจนมีความคุ้นเคยกันมาก ที่ปลายนาของท่าน มีกาสองผัวเมียอาศัยอยู่บนต้นตาล กาตัวเมียเห็นลูกในตาของพระโพธิสัตว์ มีความแวววาวสวยงาม ดูแล้วพิเศษกว่าตาของมนุษย์ทั่วไป ทำให้อยากจะกินลูกในตาของท่าน จึงแสร้งทำเป็นแพ้ท้อง กาตัวผู้จึงถามว่า เจ้าเป็นอะไร กาตัวเมียตอบว่า ฉันเกิดแพ้ท้องจ้ะ ฉันอยากจะกินในตาของชาวนาคนนั้น กาตัวผู้ถอนหายใจว่า น้องรัก เรื่องนี้รู้สึกจะเป็นเรื่องเหลือวิสัยที่พี่จะทำได้ กาตัวเมียออกอุบายว่า พี่จอมปลวกโน่นมีงูเห่าอยู่ตัวหนึ่ง พี่จะไปปรนนิบัติเอาใจงูเห่าตัวนั้น แล้วให้งูเห่าไปกัดชาวนาให้ตาย พี่ก็จะสามารถจิกเอาลูกในตาของชาวนามาได้ กาตัวผู้หลงไหลในนางกาและหวังจะเอาใจด้วย จึงตอบตกลงที่จะช่วยเหลือ ด้วยการไปหาอาหารมาปรนนิบัติงูเห่าเป็นอย่างดี ต่อมางูเห่าได้ถามกาว่า สหายเอ๋ย ท่านปรนนิบัติเราด้วยดีมาตลอด ท่านมีปัญหาอะไรจะให้เราช่วยหรือ กาได้โอกาสจึงบอกว่า นายท่าน ภรรยาของฉันมีอาการแพ้ท้องอย่างรุนแรง นางอยากจะกินลูกในตาของชาวนาคนหนึ่ง ผู้ที่จะสามารถเอาลูกในตามาได้ ก็มีเพียงท่านเท่านั้น งูจึงบอกให้กาเบาใจว่า เรื่องนี้ไม่มีปัญหาหรอกท่าน ท่านสบายใจได้เลย จากนั้นงูได้เลื้อยไปนอนอยู่ใต้กอหญ้าข้างคันนา รอการมาของพระโพธิสัตว์ เมื่อพระโพธิสัตว์มาถึงทุ่งนา ท่านรีบตรงไปที่หนองน้ำ ล้างหน้าล้างตา แล้วจับปูทองให้นอนในผ้าห่ม และอุ้มไปในนาด้วย ฝ่ายงูเห่าเห็นพระโพธิสัตว์มาถึง ก็เลื้อยเข้าไปหาโดยเร็ว และกัดเข้าที่น่องอย่างเต็มแรง จนพระโพธิสัตว์ล้มลงทันที จากนั้นงูรีบเลื้อยหนีกลับไปที่จอมปลวก กาตัวเมียซึ่งคอยสังเกตการอยู่ตลอดเวลา ก็รีบบินมาเกาะที่อกพระโพธิสัตว์ ตั้งใจจะใช้ห้อยปากจิกลูกในตา แต่ปูทองได้รีบออกมา แล้วใช้ความว่องไว อ้าก้ามหนีบคอกาไว้ทันที กาเมื่อรู้ว่าตัวเองตกอยู่ในอันตรายเสียแล้ว ก็ส่งเสียงดังให้งูมาช่วยโดยด่วน งูรีบแผ่พังพานทำท่าจะพ่นพิษร้ายใส่ปูทอง แต่ปูทองกลับใช้ความว่องไว อ้าก้ามอีกข้างหนึ่งหนีบคองูไว้ เมื่องูตกอยู่ในอันตรายก็พิจารณาว่า ธรรมดาปูจะไม่กินเนื้อกาและเนื้องู แต่เพราะเหตุอะไรหนอ ปูตัวนี้จึงหนีบเราและกาไว้ งูจึงถามปูว่าท่านไม่กินเนื้อกาและงู แต่ทำไมท่านจึงหนีบคอเราไว้ ปูตอบว่า ชายคนนี้เป็นผู้มีบุญคุณกับฉัน และเป็นมิตรที่ดีกับฉันตลอดมา ฉันจึงไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายได้ งูรีบคิดหาอุบายปล่อยตนเอง และกาจึงกล่าวว่า ข้าจะช่วยดูดพิษออกจากร่างชายคนนี้ ท่านจงรีบปล่อยข้าทั้งสองโดยเร็ว ก่อนที่พิษร้ายจะทำอันตรายเขาถึงแก่ชีวิต ปูรู้ทันว่า งูตัวนี้ใช้เล่ห์เหลี่ยมกับตน จึงปล่อยงูไป แต่ยังหนีบคอกาไว้เป็นตัวประกัน จากนั้นงูก็ได้ช่วยดูดพิษออกจากร่างกายของพระโพธิสัตว์ เมื่อพิษออกหมดแล้ว ท่านก็สามารถลุกขึ้นยืนได้ตามปกติ ที่ท่านรอดตายในครั้งนี้ ก็เพราะได้ปูทองเป็นมิตรแท้ช่วยชีวิตไว้นั่นเอง ตั้งแต่นั้นมาพระโพธิสัตว์และปูทองยิ่งมีความรักความผูกพันกันมากยิ่งขึ้น และต่างก็ให้ความสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอ เราจะเห็นได้ว่าความเป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันนั้น มีแต่คุณประโยชน์ ความเป็นกัลยาณมิตรจะส่งผลดี มีความเกื้อกูลกันไปทุกภพทุกชาติ เมื่อเกิดมาพบกันอีก ก็จะเกิดความรักความเข้าใจกันอย่างดี อยากจะช่วยเหลือสนับสนุน ช่วยทำกิจการงานทุกอย่างให้ โดยไม่ต้องเอ่ยปากขอร้อง เมื่อถึงคราวบุญบันดาลก็จะมีผู้บุญมาช่วยเหลือ เราจะมีมิตร มีพวกพ้องบริวาร จะทำอะไรก็ได้รับความสะดวกสบาย ราบรื่น ไม่ ไม่มีอุปสรรคใดๆ ส่วนการคบกับคนพาลนั้น ชีวิตจะตกต่ำ และเป็นหนทางแห่งความเสื่อม นำไปสู่อบายภูมิ มิตรแท้ที่ประเสริฐสุด ที่สามารถปิดประตูอบายได้ ก็คือการทำใจหยุดใจนิ่ง ปฏิบัติธรรม ให้ได้มากที่สุด เพราะจะช่วยเราในยามที่เราประสบทุกข์ ท่านก็จะช่วยเราพ้นทุกข์ สามารถขจัดทุกข์โศกโรคภัยให้หมดสิ้นไป เมื่อมีความสุขแล้วก็ช่วยเพิ่มพูนความสุขให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ดังนั้นสุดยอดของมิตรแท้ก็คือการเข้าถึงธรรมะภายใน ท่านเป็นยอดกัลยาณมิตรที่ประเสริฐสุดของเรา เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว ให้รีบหมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ทำกันไปทุกๆวันอย่าได้ขาด แล้วเราจะได้พบธรรมะภายใน ซึ่งเป็นที่ระลึกที่แท้จริงของเราทุกๆคน วันนี้ธรรมะและข้อคิดขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร